แรงบันดาลใจและระบบอัตโนมัติ หลายๆ คนกำลังพบว่าการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าธุรกิจใดๆ ก็ตามนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ไม่มีความสำเร็จที่มีค่าใดๆ จะได้มาโดยง่ายดาย ผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนต้องประสบกับความล้มเหลวทุกๆ เดือน ส่วนใหญ่แล้วเขาคาดการณ์ว่าจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าความเป็นจริง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าว เราเรียกอุปสรรค หลายๆ คนพยายามทำงานนานขึ้น หนักขึ้น เพื่อพยายามพลิกสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง หลายคนสั่งสมประสบการณ์ พัฒนาตนเอง และพัฒนาแผนการดำเนินงาน คนจำนวนน้อยจะเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เป็นแรมปีกว่าจะฟันฝ่าไปถึงจุดที่เรียกว่าน่าพอใจ ขณะที่ส่วนใหญ่จะยอมจำนน สูญเสียเงินลงทุน และยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่เคยมีผู้ประสบความสำเร็จคนใดที่ไม่เคยประสบความล้มเหลว ไม่มีเด็กคนใดที่เดินได้โดยไม่เคยล้ม ผู้ประสบความสำเร็จเพียงแค่เรียนรู้จากประสบการณ์ความล้มเหลวในอดีต และพัฒนาแผนงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้น โดยไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมรับความล้มเหลว แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตาม การกระทำดังกล่าวเราต้องมีแรงบันดาลใจในปริมาณมาก แรงบันดาลใจเป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ สมองของคนเราต้องการเครื่องกระตุ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อต้องการการออกกำลัง เครื่องยนต์ต้องการเชื้อเพลิง และต้นไม้ต้องการน้ำ เครื่องกระตุ้นใจมีขึ้นเพื่อทำให้คุณภาพของความคิดดีขึ้น สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น แรงบันดาลใจที่แข็งแกร่งต้องประกอบด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำ นักขายที่ดีจะต้องมีความตื่นเต้นและความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในท้องตลาด แรงบันดาลใจเกิดขึ้นด้วยองค์ประกอบ หก ประการ หนึ่ง ความต้องการ ต้องการอย่างแรงกล้าที่จะไปสู่ในที่ที่ต้องการจะอยู่ สอง ตัดสินใจ ต้องตัดสินใจในสิ่งที่เรามุ่งหวัง สาม ความตั้งใจ ตั้งใจที่จะปีนสู่ยอดเขาและไม่มีอะไรมายับยั้งความตั้งใจของเราได้ ทำในสิ่งที่ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อไปให้ถึงยอดเขา สี่ มีวินัย พร้อมที่จะสละอะไรบางอย่างในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ห้า เป้าหมาย มีเป้าหมาย หก ทิศทาง มีแนวทางการปฏิบัติที่เป็นไปได้ การทำงานในระบบเครือข่ายคือการแนะนำผลิตภัณฑ์และธุรกิจซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เราจะได้รับการปฏิเสธมากกว่าได้รับการตอบรับ การปฏิเสธที่เราไม่เสียอะไรนอกจากกำลังใจ ในการที่จะประสบความสำเร็จเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ต้องรักในสิ่งที่เรากำลังทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำ ธุรกิจเครือข่ายที่ดีนั้นได้รับการออกแบบแนวทางการดำเนินงานให้เป็นธรรมชาติที่สุด เพื่อสามารถใช้ได้กับคนหมู่มาก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หากท่านดำเนินการอย่างถูกวิธี หลายคนมีความใจร้อนหรือเพราะความเข้าใจผิด คิดรวยข้ามคืน จึงทำให้ทุกอย่างดูสับสนวุ่นวาย จุดเริ่มต้นนั้นเริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่มีผู้บริโภคอยู่แล้ว จากนั้นก็ชักชวนให้สมัครสมาชิกเพื่อสามารถซื้อสินค้าได้ถูกลง คุณภาพของสินค้าจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ขั้นตอนการดำเนินธุรกิจเครือข่ายตามธรรมชาติ ขั้นตอนที่หนึ่ง ท่านเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่ายเพื่อที่จะประหยัดเงินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้าที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำ ขั้นตอนที่สอง สินค้านั้นมีคุณภาพที่มหัศจรรย์จนท่านต้องบอกต่อแก่บุคคลอื่นด้วยความเชื่อมั่น ขั้นตอนที่สาม หากท่านพบคนเพียงห้าคนที่แนะนำให้ใช้สินค้าเข้าร่วมธุรกิจนี้ เพื่อประหยัดเงินในการบริโภค และหากเขาเหล่านั้นแนะนำคนอีกห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า คน ขั้นตอนที่สี่ หากคน ยี่สิบห้า คนนี้แนะนำต่ออีกคนละห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ขั้นตอนที่ห้า หากคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนี้แนะนำต่ออีกคนละห้าคน ท่านจะมีเครือข่ายเพิ่มอีก หกร้อยยี่สิบห้า คน ขั้นตอนที่หก ขณะนี้ท่านมีเครือข่าย เจ็ดร้อยแปดสิบ คน และหากบุคคลเหล่านี้ซื้อสินค้าเพื่อบริโภคคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หมายความว่ายอดเงินหมุนเวียนในกลุ่มของท่านแต่ละเดือนคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือ สิบสี่ ล้านบาทต่อปี โดยปกติท่านจะได้รับผลตอบแทนในการดำเนินธุรกิจประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน แลกกับการแนะนำสินค้าและบอกวิธีการซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาขายส่ง ศึกษาธุรกิจนี้ให้ดี หาองค์ประกอบของแรงบันดาลใจให้ครบ จากนั้นเริ่มเดินทีละก้าว ทีละก้าวทุกๆวัน ถ่ายทอดสิ่งที่ท่านรู้ให้กับทุกคนในเครือข่าย หลายๆอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หากท่านและทีมงานมีความเชื่อมั่นว่าสินค้านั้นดีจริง